มาต่อกันใน part ที่2นะครับของคณิตศาสตร์เชิงการจัดและความน่าจะเป็นนะข้อที่ 18นะครับ มีลูกแก้วสีขาวต่างกัน 5 ลูก สีดำต่างกัน 3 ลูก อยู่ในถุงสีดำเนาะก็คือสุ่มหยิบขึ้นมานะครับ พร้อมกันทั้งหมด 3 ลูกด้วยกัน จงหาความน่าจะเป็นที่จะสุ่มหยิบได้ลูกแก้วสีขาวเพียง 2 ลูกเท่านั้นโอกาสที่จะหยิบได้ลูกสีขาว เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะได้ลูกสีขาวเราก็ดูว่าสีขาวเนี่ยมีทั้งหมด 5 ใช่ไหม ห้าเราก็หยิบมาสองเพราะเราต้องการแค่สองลูกถูกไหมครับ ซึ่งมันก็จะเหลืออีกหนึ่งลูกก็ต้องเป็นสีดำเนาะสีดำมีสามลูก นะครับ หยิบเพิ่มมาอีกหนึ่งโอเคทีนี้เราก็จะได้ครบแล้วตามโจทย์ที่โจทย์กำหนดนะครับ จากนั้นก็คำนวณ C 52อันนี้คุ้นคุ้นตาแล้ว C 52 C 53นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 แล้วก็ C 31มีค่าเท่ากับ3นะคูณออกมาได้ 30 นะครับ จากนั้นไปหา NS เพื่อเอามาหาความน่าจะเป็น NS ก็ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ สีเอามารวมกันเลยนะ5บวก3เป็น 8 8 หยิบมา 3 ก็คำนวณเนาะ8 fac ส่วนด้วย8ลบ3เหลือ5 fac 3 fac ถอย 8 7 6 แล้วก็5 fac ตัดทิ้ง ซึ่ง3 fac กับ 6 มีค่าเท่ากันตัดทิ้งนะเหลือ 8 7 นะครับ8 7 56 เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเราก็คือ NE 30 NS 56 นะครับ แล้วก็ตัดทอนออกมาโดยใช้แม่2เนาะ ครึ่งหนึ่งของ 30 ก็คือ 15 ครึ่งหนึ่งของ 56 ก็คือ 28 อันนี้ก็ตัดต่อไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปข้อ 19 มีหนังสือเรียนต่างกัน 6 วิชา 6 วิชานะ ในนี้จะมีคณิตศาสตร์รวมอยู่ด้วย 1 เล่มนะครับ ถ้าต้องการจัดหนังสือแบบสุ่มจงหาความน่าจะเป็นที่คณิตศาสตร์อยู่เล่มแรกสุด เพราะฉะนั้นเราก็จะฟิกคณิตศาสตร์นะครับให้อยู่แรกสุดเลย ซึ่งก็จะมีแค่วิธีเดียวนะฮะเนื่องจากมีเล่มเดียวเนาะจากนั้นอีก 5 วิชาที่เหลือนะครับ เราก็เรียงลำดับไป ตามปกติ นะก็คือเรียงแบบของซ้ำใช่ไหม เรียงแบบของซ้ำมี 5 เล่มก็5 factorial อ๋อขอโทษไม่ใช่ของซ้ำพูดผิด เรียงแบบเส้นตรง นะเรียงแบบเส้นตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียงได้ทั้งหมด5 factorial ส่วน NS ก็คือเรียง 6 เล่มเลยนะครับ ไม่ได้สนใจว่าคณิตศาสตร์จะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็6 fac นะจากนั้นก็เอาไปเข้าสูตรนะครับข้อนี้ก็ไม่ยากอะไร ถอย 6 5 fac นะครับ ตัด5 fac ทิ้ง ก็จะเหลือ1ส่วน6นะโจทย์ข้อนี้ไม่ยาก ต่อไปข้อ 20 สังเกตวันฝนตกและวันฝนไม่ตกนะครับ ในช่วงวันที่ 24ถึง26 กุมภาพันธ์ 68นะจงหาความน่าจะเป็นที่ฝนตกอย่างน้อย 1 วัน เพราะฉะนั้นมี 3 วันเนาะ24 25 26นะครับพิจารณาเพราะ24 24ก็อาจจะมีตกหรือไม่ตก นะครับพอ25 25ก็จะมีตกไม่ตกตกไม่ตกเช่นเดียวกันแล้วก็26นะครับก็แยกออกมาซึ่งมันก็คล้ายๆกับการโยนเหรียญ นะการโยนเหรียญ3ครั้ง อย่างนี้นะครับก็แตกออกมาอันนี้เขาต้องการหากรณีที่ ฝนตกอย่างน้อย1วัน ฝนตกอย่างน้อย1วันเพราะฉะนั้นเราก็ดูเส้นทางนะครับ เส้นทางที่1ใช้ได้ตกหมดเลย3วันอันนี้ตก2วันอันนี้ตก2วันอันนี้ตก1วันอันนี้ตก2วันอันนี้ตก1วันอันนี้ตก1วันเนาะเพราะฉะนั้นตกอย่างน้อย1วันนะครับก็จะมีอยู่7ส่วนอันเดียวเลยก็คือสีเขียวนะอันนี้คือไม่ตกเลย นะครับ NS จากทั้งหมดก็คือ8นะเพราะฉะนั้นเข้าสูตรก็7ส่วน8นะถ้าอันไหนใช้สูตรไม่ได้หรืองงในการใช้ก็ลองวาดแผนภาพถ้าเราพอวาดไหวนะครับต่อไป21สำหรับเหตุการณ์ใดๆความน่าจะเป็นมีค่าน้อยสุดก็คือไม่เกิดขึ้นเลย นะไม่เกิดขึ้นเลยความน่าจะเป็นก็จะเป็น0นะครับส่วนมากสุดที่แบบเกิดได้ 100% ก็1เนาะส่วนความน่าจะเป็นของปริภูมิตัวอย่าง S นะครับก็คือ NS บนล่างมันเท่ากันใช่ไหม ก็คือ NS ส่วน NS นั่นเองงั้นตัดทอนกันก็จะเหลือ1นะส่วนความน่าจะเป็นที่จะโยนลูกเต๋าได้แต้ม7นะครับซึ่งแต้ม7ไม่มี นะมันก็คือความน่าจะเป็นของเซตว่างนั่นเองนะครับก็จะมีค่าเป็น0ก็คือไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เลยนั่นเองต่อไป22มีสลากขนาดเดียวกัน5ใบ แต่ละใบเขียนหมายเลขกำกับไว้ใบละ1หมายเลขนะครับ1ถึง5บรรจุอยู่ในกล่องทึบจงหาความน่าจะเป็นที่หยิบมาพร้อมกัน2ใบ นะแล้วได้เป็นจำนวนคู่ซึ่งจำนวนคู่ก็มีแค่2กับ4นะครับแต่เนื่องจากมันหยิบพร้อมกันนะเพราะฉะนั้น2 4 4 2มันคือเหตุการณ์เดียวกันนะครับ ในการที่เราจะหยิบได้2 4 4 2นะครับมันก็คือ1เหตุการณ์เท่านั้นที่เกิดขึ้นได้ จากทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ใช้5เลือก2นะครับซึ่งจำได้แล้วเนาะ5เลือก2ก็คือ10นะครับ อันนี้จำให้ดีนะลูกเพราะว่ามันหยิบพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าหยิบทีละใบโอเค2 4 4 2จะเป็นเหตุการณ์ที่ต่างกันนะครับแต่ถ้าหยิบพร้อมกันก็ จะเหมือนกันนะคำตอบก็จะเป็น1ส่วน10ต่อไป23สุ่มลูกบอล2ลูกพร้อมกัน2ลูกพร้อมกันอีกแล้ว ซึ่งบรรจุสีม่วง4ลูกนะครับแล้วก็สีเหลือง6ลูกจงหาความน่าจะเป็นที่ได้ลูกบอลสีเหลืองทั้ง2ลูก เพราะฉะนั้นสนใจลูกบอลสีเหลืองใช่ไหมครับเหลืองมี6 หยิบมา2อันนี้ได้เหลืองชัวร์ๆ2ลูกแน่ๆนะเพราะฉะนั้นสีม่วงไม่ต้องคิด นะก็เข้าสูตร6แฟกส่วนด้วย6ลบ2เหลือ4แฟกนะครับจากนั้นเราก็ถอย6 5ตัด4แฟกทิ้ง ข้างล่าง2แฟกคือ2ใช่ไหมเอา2ไปตัด6เหลือ3นะครับ3 5 15เราได้ NE คือ15ต่อไปหา NS NS ไม่สน ก็คือรวมอะไรกันเลยนะฮะ รวมกันเลยก็จะมี10ลูกหยิบออกมา2ก็10แฟกส่วนด้วย10ลบ2เหลือ8แฟก2แฟกถอย10 9ตัด8แฟกทิ้ง ข้างล่าง2แฟกได้2เอา2ไปตัด10ได้5 9 5 45งั้นแสดงว่า NS คือ45นะครับตัดด้วยแม่5เอ้ยแม่15เลย นะตัดด้วยแม่15เลย15 1 15 15 3คำตอบก็คือ1ส่วน3นะครับต่อไป24กล่องใบหนึ่งมีหลอดไฟ D8 ของ D8 นะแล้วก็มีเสียนะครับผสมกันอยู่อีก5สุ่มหยิบ3หลอดพร้อมกัน หยิบ3หลอดพร้อมกันนะ ความน่าจะเป็นที่จะได้หลอดเสียอย่างน้อย1หลอด เพราะฉะนั้นหลอดเสียอย่างน้อย1หลอดก็จะมี1หลอดก็ได้2หลอดก็ได้3หลอดก็ได้ นะครับอันนี้ก็คือต้องแยกกรณีคิดนะกรณีที่ได้เสีย1หลอดเสีย2หลอดเสีย3หลอดหรือจะใช้เทคนิคที่ครูเคยสอนไปก็คือเอาทั้งหมด ลบด้วยสิ่งที่เราไม่ต้องการ นะที่เราไม่ต้องการก็คือหลอดดีทั้ง3หลอดนั่นเอง โอเคไหมครับในนั้นมันต้องมีอย่างน้อยหลอดเสีย1หลอดก็ เราก็หักด้วยหลอดดีทั้งหมดออกนั่นคือเหตุการณ์ที่เราไม่ต้องการอ่ะเราก็มาหยิบ ทั้งหมด5บวก8เป็น13อันนี้ทั้งหมดเนาะ13เลือก3อันนี้ไม่สนใจหลอดดีหลอดเสียนะครับหยิบมา3หลอดส่วนลบด้วยหลอดดี หลอดดีเรามีอยู่8หยิบมา3นะครับจากนั้นก็เข้าสู่ CNR แล้วก็ตัดทอน เนาะถอยตรงนี้คุณไม่อธิบายนะ พอถอยออกมาเสร็จตัดทอนเรียบร้อยนะครับเราก็จะเหลือข้างหน้าเป็น2คูณ6นี่ของคูณ6 286นี่คือทั้งหมดนะครับ286เนาะแล้วก็ลบด้วย การที่หยิบ3หลอดได้หลอดดีหมดเลยนะครับมี56นะแล้วมาเหลือ230มัน NS ต้องหาไว้แล้วเมื่อกี้นี้ก็ไม่ต้องหาใหม่นะครับ NS ก็ดึงมาใช้ได้เลย โอเค NE 230 NS 286นะครับจากนั้นก็ตัดทอนโดยใช้แม่2ก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง115ข้างล่างก็เหลือครึ่งหนึ่ง143นะครับซึ่ง ไม่น่าจะตัดทอนได้แล้ว นี่คือคำตอบข้อ24ต่อไปนะครับเป็นข้อเขียน นะก็แนะนำนะถ้าเกิด ทำได้ก็รีบทำตัวข้อเขียนก่อนเพราะว่าข้อเขียนก็มีมูลค่าถึง12คะแนน อ่ะข้อเขียนแนว ข้อเขียนข้อแรกนะลูก หยิบลูกปิงปองขนาดเท่ากัน7ลูกในกล่องใบหนึ่งนะครับ มีลูกปิงปองอยู่7ลูกเนาะยังไม่ได้หยิบนะ มีสีเหลือง3ลูก สีชมพู2ลูกนะครับ แล้วก็สีฟ้า2ลูก หยิบ3ลูกพร้อมกันอีกแล้ว เห็นไหมจงได้สีต่างกันโออันนี้ทำมาบ่อยละ เพราะฉะนั้นก็มีได้2วิธี นะครับ แล้วแต่ว่าจะใช้วิธีบนหรือวิธีล่างลองดูวิธีบนในการใช้สูตร CNR ก่อน เราเอาสีเหลืองก่อน1ลูกก็3เลือก1สีชมพู2เลือก1สีฟ้า2เลือก1ได้3คูณ2คูณ2 3 2 6 2 12จบ ง่ายไหมเขียน3บรรทัดได้แล้วนะครับ เท่าไหร่ละ2คะแนน2คะแนนได้ง่ายๆเลยหรือใครจะเขียนแบบขั้นตอนก็ได้ถ้าไม่ใช้สูตรนะครับก็คือ1หยิบสีเหลืองมีอยู่3วิธี ขั้นตอนที่2หยิบสีชมพูมีอยู่2วิธีขั้นตอนที่3หยิบสีฟ้ามี2วิธี แล้วเราก็เอา3คูณ2คูณ2ก็ได้ อันนี้ก็เพิ่มมาเป็น4บรรทัดนะก็เขียนวิธีใดวิธีหนึ่งก็พอนะครับ ต่อไปข้อนี้ก็ซ้ำๆอีกแล้วนะ คล้ายๆโจทย์ที่ทำมามีสามีภรรยา5คู่5คู่ก็ต้องรู้ทันทีว่ามีกี่คน10คนนะครับนำไปนั่ง วงกลมนะเพื่อที่จะ เล่นเกมนะครับอันนี้วิธีการนั่งที่สามีภรรยาต้องนั่งติดกันเสมอ ติดกันเสมอเพราะติดกันเสมอก็ต้องจับมัดใช่ไหมคู่1คู่2คู่3คู่4คู่5นะครับเพราะฉะนั้นก็มองเป็น5คู่เอา5คู่ไปจัดไปวงกลมก็เข้าสูตร n ลบ1ก็เหลือ4แฟก จากนั้นอย่าลืมสามีภรรยานั่งติดกันก็จริงแต่เขาสลับที่นั่งกันได้ก็ยังถือว่าติดกันอยู่นะครับซึ่งมีทั้งหมด5คู่ นะคู่ที่1ก็2แฟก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 แล้วก็2แฟกเพราะฉะนั้นเราก็จะมี2แฟกอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ตัว ซึ่งถ้าคูณออกมาก็จะเป็น32ถูกไหม2คูณกัน5ตัวนะครับ32อันจำนวนวิธีทั้งหมดก็คือ4แฟกคูณ32ก็เป็น24คูณ32อ่ะอันนี้ลองไปคูณเองดูนะ กดหยุดวิดีโอก่อนแล้วก็ลองคูณดูนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 1,344 วิธี อันนี้ก็เขียนประมาณ4บรรทัด5บรรทัดนะครับก็จะได้2คะแนนแล้ว ต่อไปข้อที่3มีหนังสือคณิตศาสตร์ต่างกัน3เล่มนะเคมีต่างกัน3เล่มแล้วก็ชีวะต่างกัน3เล่มนะครับนำหนังสือมาจัดเรียง keyword คือจัดเรียง จัดเรียงก็ต้องใช้สูตรพวก PNR หรือ NFAC ถูกไหมโดยมีเงื่อนไขว่าหนังสือวิชาเดียวกันต้องอยู่ติดกันเสมอ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก็จับมัดเหมือนเดิมมี3กองนะกองคณิตกองเคมีกองชีวะแต่อย่าลืมข้างในสามารถสลับที่กันได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สลับกองก่อน นะขั้นตอนที่1นะครับสลับ3กองก็ได้3 fact วิธี จากนั้นสลับหนังสือในแต่ละกองนะครับเราก็จะสลับได้3 fact ของคณิต คูณด้วย3 fact ของเคมี แล้วก็3 fact ของชีววิทยาแสดงว่าเราก็มี3 fact ทั้งหมด4ตัวเนาะ นะครับ จำนวนวิธีในการจัดเรียงก็คือ3 fact คูณ3 fact คูณ3 fact คูณ3 fact เอาขั้นตอน1กับ2มาคูณกันนะครับ3 fact ได้6นะเพราะฉะนั้นมันก็คือ36คูณ36อ่ะกดจุดวิดีโอไว้นะครับลองไปคูณดูซิ ได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะมาดูคำตอบที่ถูกถ้าคูณถูกก็จะเป็น 1,296 วิธี โอเคเหลืออีก3ข้อมาลุยกันต่อ อันนี้เจอ แน่นอนในห้องสอบนะครับแค่โจทย์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปครูจักรีสั่งไอศครีม5ลูก มีรสดังนี้ โดยคนขายสุ่มตักไอศครีมมาต่อกันดังภาพนะจงหาความน่าจะเป็นที่ลูกบนสุดเป็นกล้วยหอมนี่กล้วย นะครับแล้วก็ลูกล่าสุดเป็นกาแฟอันนี้กาแฟแกฟา กาแฟโอเค เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะสุ่มตักได้แบบนี้มีเท่าไหร่นะครับหา NE ก่อน NE เนื่องจาก 2ลูกนี้ขยับไม่ได้แล้วนะครับก็จะขยับได้แค่ อะไรล่ะเผือกชาเขียวสตรอเบอรี่เนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้3 fact นะครับลูกนี้สลับที่ไปมาได้ไม่มีผล แล้วก็ หา NS NS ก็คือไม่สนใจลูกว่าจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับรสชาติเป็นแบบไหนก็ได้มี5ลูกก็5 fact แค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากอะไรเลย NE 3 fact NS 5 fact ถอย5 fact ไปนะครับ5 4 3 fact ตัด3 fact ทิ้ง ข้างบนเหลือเศษ1ข้างล่างเหลือส่วน20คำตอบก็คือเศษ1ส่วน20ข้อที่5สุ่มเลือกกรรมการห้องเรียนสีขาว5คนในนี้ประกอบด้วยชาย5และก็หญิง3นะครับจงหาความน่าจะเป็นที่จะสุ่มได้กรรมการเป็นชาย3หญิง2ชายเป็น3หญิงเป็น2นะ โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องหา NE ก่อน มองที่นักเรียนชายก่อนนะครับทั้งหมดมี5เลือกมา3ก็5เลือก3ผู้หญิงมี3ทั้งหมดเลือกมาแค่2 3เลือก2นะครับ5เลือก3ถ้าพอจำได้ก็คือเท่าไหร่10 3เลือก2 3เพราะฉะนั้น NE คือ 30 นะครับ ได้มาแล้ว ส่วน NS ก็คือทั้งหมดเลยไม่ได้สนใจนะครับ ทั้งหมดก็คือชาย 5 หญิง 3 รวมเป็น 8 แล้วก็สุ่มมา 5 คนถูกไหมเพราะว่าเกิดจาก 3 กับ 2 รวมกัน สุ่มเลือกมา 5 คนนะครับ แล้วเข้าสูตร8 fac ส่วนด้วย8ลบ5เหลือ3 fac 5 fac จากนั้นถอย 8 ไป 8 7 6 ตัด 5 fac ทิ้ง ส่วน3 fac กับ 6 มีค่าเท่ากันตัดทิ้ง 8 7 56 นะครับ จากนั้นก็เอาแม่ 2 ตัด ก็จะเหลือ 15 ส่วน 28 ต่อ ข้อสุดท้ายครับ สุ่มหยิบไพ่2ใบ จากไพ่ในสำรับทั้งหมด 52 ใบ จงหาความน่าจะเป็นที่เหตุการณ์ได้ไพ่หมายเลข 2 และอีกใบเป็นไพ่หมายเลข 10 โอเค เรารู้เนาะ2มีทั้งหมด 4 ใบนะครับ โพแดง โพดำ ข้าวหลามตัดดอกจิก แล้วก็ 10 ก็มี 4 ใบเช่นเดียวกันนะ10 โพแดง 10 ข้าวหลามตัด 10 ดอกจิก 10 โพดำนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาหยิบไพ่หา NE ก่อน หมายเลข 2 มี 4 หยิบมา 1 ใบ ถูกไหมครับ เพราะว่าเขาต้องการได้ไพ่หมายเลขหนึ่งเป็น 2 อีกหมายเลขหนึ่งเป็น 10นะ โดยการหยิบพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็หยิบมา 1 ใบ หมายเลข 10 ก็มี 4 หยิบมาอีก 1 ใบ โอเค ตรงนี้เราได้ 2 ใบตามโจทย์กำหนด 4 เลือก 1 ได้ 4 โอเคนะครับ ก็เป็น 4 คูณ 4 จะคูณมาเป็น 16 ก็ได้ หรือจะเขียนเอาไว้ตัดทอนก็ได้นะครับ จากนั้น NS ก็คือทั้งหมดเลย 52 หยิบมา 2 52 หยิบมา 2 นะครับ ก็เป็น 52 แฟกส่วนด้วย 52 ลบ 2 เหลือ 50 แล้วก็ 2 แฟกนะครับ จากนั้นถอย 52 มากสุดใช่ไหม 52 51 50 ตัด 50 ทิ้งนะครับ ตัด 50 แฟกทิ้งเนาะ ข้างล่างก็เหลือ 2 นะครับ เอา 2 ตัด 52 ได้ 26 คูณ 51 โอเค นี่คือ NS นะครับ เราก็เอา 26 ส่วน 50 คูณ 51 ไปใส่นะครับ จากนั้นก็ตัดทอนนะ เอาแม่ 2 ตัดก่อนก็แล้วกันนะ 2 2 4 2 ได้ 13 มีไหมครับ ไม่มีแล้ว โอเคไหม เพราะ 13 จำนวนเฉพาะ 51 ต้องเป็น 3 ถึงจะหารลงตัว เพราะฉะนั้นก็จับคูณเลย ข้างบน 2 คูณ 4 ข้างล่าง 13 คูณ 51 428 ส่วน 51คูณ13 51คูณ13 ตั้งมา 3 1 3 3 5 15 1 5 บวกกัน 3 6 6 โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความน่าจะเป็นนะครับ ที่จะหยิบได้ไพ่หมายเลข 2 1 ใบ แล้วก็หมายเลข 10 อีก 1 ใบก็คือ8ส่วน663 ก็เกิดขึ้นได้ยากมากนะครับ โอเค นี่คือ part ที่2นะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ เลขจะยากกว่าพื้นฐาน ในบางข้อเนาะส่วนบางข้อก็ง่ายนะครับคำนวณ ได้ไม่ยากก็อย่าคำนวณผิดกันแล้วกัน เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้เกรด4ตามที่ตั้งใจไว้ทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ โอเคครับโชคดีทุกคนนะครับ